คุณคิดว่าโลกเนี้มีอะไรแน่นอนบ้างบางครั้งชีวิตก็เล่นตลกจนเราคาดไม่ถึงเป็นค่าก่อนเชลูกไม่ทันแล้วครับแม่เดี๋ยวไปทำงานสายนี่ครับแม่สวัสดีครับ ใครจะคิดว่าวันหนึ่งผมจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เฮ้ยชาติบริษัทเราโดนยืดอ่ะสายเจ๊งแน่เลยว่ะอ้าวแล้่เดืนเดือนนี้ของเราอ่ะพี่นั่นน่ะดิและผมเคยสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมให้แม่ต้องลำบากเสร็จแล้วค่าเดี๋ยวไปส่งนะคะผมยังคงออกจากบ้านแต่เช้าแล้วกลับเข้าบ้านตอนเย็นเนเหมือนตอนทำง,งานเพื่อไม่ให้แม่ต้องกังวล รับคนเองเหรอครับผมต้องรีบหางานใหม่ให้เร็วที่สุดจะได้กลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งได้อีกครั้งผมไปทำงานแล้วนะแม่แม่ยาแม,แม่ใกล้หมดแล้วนะขาั และช่วแม่ด้ไนลูกได้ครับใครไม่เคยจนไม่รู้หรอกและในวันที่ไม่มีเงินเหลือติดกระเป๋าเลยสักบาทผมต้องทำอะไรสักอย่างแม่ไม่ ใคยร,รู้แต่เรารู้รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใครหครว่าวัพรุงนี้ผมไม่แค่หรอกว่าวงานที่ทำจังจรายหรือว่าหนักแค่ไหนก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำไม่เคยคิดเลยว่า เงินแค่300บาทจะทำให้ผมมีความสุขได้ขนาดนี้ตแ,แต่บางทีก็อดคิดไม่ได้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ คนเรานะชีวิตมันมีขึ้นมันก็ต้องมีลงกลาคิดจะเข้ามาทำเลยต้องทำให้มันสุดๆถ้าท้อก็ให้คิดถึงหน้าคนที่รอเองไม่ต้องรอกินข้าวนะแม่วันนี้จะอยู่ทางโอถ้าดึกก็จะนอนที่ออฟฟิศเลยครับ ว่าความสุขมันอยู่ทุกที่แหละขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองมุมไหนมันไม่สำคัญหรอกว,ว่าวันนี้เราทำอะไรอยู่มันสำคัญที่ว่าเราทำเพื่อใครตัางหากจริงไหอครับผมเชื่อแล้วล่ะว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนจริงๆ ขอบคุณมากเลยครับฮัลโหลแม่จะเอาอะไรไหมผมกำลังจะกลับบ้านแม่ต้องซื้อรอมีเรื่องจะเล่าให้แม่ฟังเยอะเลยรีบกลับบ้านเธอแม่รอเป็นข้าวอยู่นะครับแม่ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไปเหลือไว้แต่คุณงามความดี โลกยังไม่สิ่งหวังถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มีมวันตายผมขอโทษที่ไม่ได้บอกแม่ดรวยไม่เป็นไรลูกแม่รู้แล้วแม่รู้นานแล้วผมโทรหาชาติชาติมันไม่รับสายเลยครับตรงชาติมาได้งานหรือยังครับแม่ ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไรลูกคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของแม่เสมอแม่ครับผมรักแม่ครับรับมือกับความไม่แน่นอนด้วยความคุ้มครองที่แน่นอนจากบัตรเดบิตชัวธนาคารธนาติ